สวัสดีครับทุกคนวันนี้รถเก๋งถูกบอกต่อด้วยมาฝากกันแล้วกับ Toyota Vios รุ่นเห็บหมานะครับ ตัวนี้โฉมปี สองพันสิบสอง เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี ตัวรองท็อปนะครับ สีเทาดำหายากเลย คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลเท่านั้น กับราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ผ่อนอยู่ ห้าพัน ห้าพันหนึ่ง ไม่เกินนี้นะครับ สนใจนี่ดูคลิปนี้ให้จบ หากถูกใจจับจองได้เลย ไม่ถูกใจไม่เป็นไร ดูเป็นทางเลือกไว้ก็ได้นะครับ ไม่เสียเวลานะครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องรถเก๋งถูกบอกต่อด้วย รับรองว่ามีถูกๆอย่างนี้จะรีบไปบอกต่อให้ได้ชมกันก่อนใครแน่นอน เริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า ด้านหน้านี่บอกกันนะว่าตัวนี้เนี่ยมาสวยสดงดงามเดิมๆโรงงานทั้งหมดนะครับ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันเลยนะ ไฟตัดหมอกของแท้เดิมโรงงานติดตั้งมาให้เรียบร้อย ที่สำคัญนะฮะตัวนี้กระจังหน้าของเขานะ เป็นตัวโครเมียมแบบ สี่ ชั้นนะ สวยสดงดงามของเดิมไม่ต้องกลัวลอก ไม่ต้องกลัวดำ แต่เอาไปจำนำได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องว่ากันอีกที ส่วนต่อมาเนี่ยเนื้อสีนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะสภาพก็ดูสวยสดงดงามเป็นสี grey dark metallic นะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ mark สีต่างๆก็ยังอยู่ครบหมดเลย ที่สำคัญนะ ลูกค้าได้ล้อแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะ ตัวนี้แม็กขอบ สิบห้า นิ้วยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกไปใช้งานยาวๆ เป็นยางมิชลินด้วยนะครับ ได้ได้เรื่องของความนิ่มนวลนะ เกาะถนนและรีดน้ำเป็นอย่างดีเลย เป็นยังไง ออกไปใช้ยาวๆ นี่ไม่รู้ว่ามารีวิวรถหรือว่ามารีวิวยางกันนะเนี่ยนะ เดี๋ยวต่อมาเริ่มมาดูคิ้วด้านข้างกันบ้างเป็นไง เป็นคิ้วกันกระแทกแบบโครเมียมนะลูกค้าอย่างเท่เลย ที่สำคัญนี่เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ ด้วยนะ เป็นไง ดูเนื้อสีของเขานะครับ ลักยงลักยิ้มไม่มีเลย ขนแมวมีบ้างเล็กน้อยนะ แต่ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวสปาเก็บงานให้อาบน้ำขัดขี้ไคลเหมือนใหม่แน่นอนนะลูกค้า ส่วนต่อมานี่ดูเลยด้านบน ฟิล์มเนี่ยยังไม่ติดมาให้อะยังใสๆ clean ๆดูมองทะลุไปฝั่งนู้นได้อยู่ แต่อย่ากังวลไปนะ ใครสนใจคันนี้ติดฟิล์มให้ฟรีนะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นี่เลือกเปอร์เซ็นต์กันมาเลยนะลูกค้า เดี๋ยวจัดให้นะ เดี๋ยวจัดให้นะเนี่ยคิ้วกันศาสตร์นี่มีให้ครบหมดแล้วนะอ่ะทีนี้มาดูข้างในกันด้วยนี่บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยข้างในค่อนข้างจะกริบมากอ่ะดูแผงประตูก่อนนี่เห็นไหมครับริ้วรอยเลยไม่ค่อยมีเลย ความนี่ความสมบูรณ์อ่าความสมบูรณ์แบบของเขานี่ค่อนข้างจะครบนะครับ ไม่ต้องหาเลยรอยแตกหักอันนี้สภาพสมบูรณ์แน่นอน มาพร้อมเบาะหนังด้วยนี่ดูอ่าเบาะหนังโทนสีดำนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับทำความสะอาดง่ายนะฮะตัวนี้ไม่ยับไม่ย่นไม่ฉีกขาดเลยนะครับ แต่ว่าหน้าร้อนนี้นะฮะหลังดุ้งหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องลองดูนะครับผมอ่าแต่ว่าข้อดีคือมันเช็ดง่ายทำความสะอาดง่ายนะ แล้วก็ไม่เก็บฝุ่นด้วย เลขไมล์นะฮะดูเลยนี่หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันกว่าโลเท่านั้นนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมประวัติศูนย์เลยลูกค้า คอนโซลกลางนี่โอ้โหสวยสดงดงามนะครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลย เพราะในโฉมนี้เนี่ยเขาจะมีคอนโซลที่เป็นเลขไมล์อยู่ตรงกลางของคอนโซลนะ ลงมาก็จะเจอกับตัวแอร์แล้วก็วิทยุเลยอ่าเป็นยังไงแอร์บิดแอร์หมุนใช้งานง่ายๆลูกค้านี่ส่วนต่อมานี่นะ เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดด้วยนะ เวลาแบบมันป้องกันการเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ตั้งใจนะครับ ตัวนี้คือเป็นข้อดีของคนที่เพิ่งเริ่มหัดขับรถเลยก็ว่าได้นะเออเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนี่พวงมาลัยดูสภาพเขา ไม่มีนะฮะรอยแบบถลงถลอกฉีกขาดนี้ไม่มีนะครับไล่ลงมานี่สวยสดงดงามแน่นอนนะครับแล้วก็กระจกมองข้างนี่ปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับไฟตัดหมอกเป็นสวิตช์แยกด้วยกุญแจของเขานี่เป็นกุญแจรีโมทนี่แบบนี้นะของ Toyota แท้ๆติดรถมาจากโรงงานเลยลูกค้านะเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันต่อเลย นี่ สภาพด้านหลังของเขานะครับก็สวยสดงดงามไม่แพ้กัน เบาะหนังก็โอ้โหตึงๆฟูๆนั่งนุ่มๆนิ่มๆนะลูกค้าเนี่ยยิ่งใครหารถสักคันหนึ่งไว้ใช้งานช่วงปีใหม่นะครับผมยังไม่มีรถกลับบ้านนะคันนี้เลยมาครบด้านหลังมีลำโพงให้อีกสองตัวนะคันนี้นะครับรวมทั้งสิ้นคันนี้มีลำโพงสี่ตัวนะลูกค้าอ่าดังสนั่นหูแตกกันแน่นอนนะครับผมอ่ะส่วนด้านหลังเนี่ยดูมุมกว้างกันสักหน่อยนะนี่คือจะเป็นด้านหลังในโฉมนี้เขาเรียกตัวเห็บหมานะเพราะมันจะดูอ้วนๆอ่ามนๆหน่อยอ่าโฉมนี้ก็คันเล็กกระทัดรัดขับง่ายจอดง่ายเข้าง่ายนะผู้หญิงขับเนี่ยก็ต้องบอกว่าสะดวกสบายด้วยนะครับใครที่ขับรถไม่ค่อยแข็งเนี่ยวีออสเนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะนี่เซ็นเซอร์นะฮะนี่ดูดูดูมีมาให้ครบหมดนะกะระยะถอยนะก่อนชนดังติ๊ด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 นะถ้าเกิดมันค้างเมื่อไหร่ก็คือเรียบร้อยนะครับไม่ต้องสืบเลยนะแจ้งประกันอย่างเดียวอ่านี่ส่วนต่อมานี่นะฮะเกรดรุ่นนี่มาครบหมดนะครับโลโก้โลโก้เป็นโครเมียมนะวีองวีออสมีครบหมดแต่ในโฉมนี้เนี่ยมันยังเปิดฝาท้ายที่ตัวบอดี้ไม่ได้เราต้องไปดึงเปิดด้านในเปิดตรงนี้นะครับ อ่ายกมาเลย นะครับนี่ กดดึงตรงนี้นะครับปึ๊บขึ้นมาตรงนี้จะเป็นถังน้ำมันนะแล้วก็ฝาหน้าเปิดตรงนี้นะเดี๋ยวเราดูฝาท้ายกันก่อนอ่าเดินมาเลย นะครับดึงกึ๊บเดียว นะครับอ้าวเมื่อกี้ไม่ได้ดึงเหรอโทษทีนะฮะเป็นไงผิดคิวไปหนึ่งทีนะลูกค้าอ่ากดดึงหน่อยฮะให้ให้มันดังกึ๊บอย่างนี้ก่อนแหมโอ้โหเมื่อกี้ก็เบามือเหลือเกินนะฮะอ่ะ ยกขึ้นมาเนี่ยดูโอ้โหเป็นไง ถาดทงถาดท้ายมีมาให้ครบหมดเอาไปเลยนี่ถาดท้ายเนี่ยนะเอาไว้ลองของลองอะไรเวลาซื้อของทะลงของทะเลหรือว่าอาหารสดนะเวลามันเลอะนี่นะ ถอดไอ้ตัวเนี้ยไปล้างนี่ยังง่ายกว่าเลอะพรมนี่ยุ่งกันใหญ่นะเหม็นทั้งคันเลยนะลูกค้าอันนี้ช่วยได้เยอะนะถาดท้ายทีนี้ส่วนของตัวด้านล่างเดี๋ยวยกดูเลยเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่าโอ้โหดูดิชุดครอบที่เป็นตัวโฟมเนี่ยโรงงานเนี่ยมาครบหมดยางอะไหล่ชุดเครื่องมือชุดแม่แรงเนี่ยนะมาให้ครบหมดลูกค้าออกไปนี่วิ่งอย่างเดียวใช้งานอย่างเดียวเลยนี่โอ้โหสภาพสวยๆคลีนๆนี่ดูส่งตัวฝาท้ายนะน็อตนี่ไม่เคยมีขยับนะครับผมฝาท้ายเดิมๆนะนี่โลโก้โตโยต้าตอกมานี่เดิมๆหมดเลยนะครับสภาพสมบูรณ์อันนี้ด้านหลังนี่ไม่เคยชนหนักแน่นอนนะฝาท้ายไม่เคยถอดเลยนะครับได้โครงสร้างสภาพแบบนี้ไปใช้งานเลยนะส่วนด้านข้างนะครับดูเลยไล่มานี่ดู ดูเนื้อสีของเขานะครับคลีนๆใสๆนะกันทรงกันสาดมีให้ครบหมดดูฝั่งนี้กันด้วยนะครับแผงประตูอ่าดูกันชัดๆใกล้ๆไปเลยตัวนี้เป็นหนังนะไม่ใช่พลาสติกนะเป็นหนังกดมันจะยุบลงไปได้นะครับแล้วก็มุมมองของตัวแถวสองด้านหลังนะท้ายเก๋งนะครับดูเลยเป็นยังไง โอ้โหสวยสดงดงามหลังคงหลังคานี่ไม่ต้องหาคราบยันนะไม่มีนะใครอยากได้ออกไปเจิมอะไรเงี้ยก็จัดการได้เลยนะครับเขาโล่งๆมาให้เลย นี่ดูด้านหลังกันต่อนี่ด้านข้างกันต่อเลยมานะครับไล่มาเลยแผงคอนโซลคอนโซลของเขานะครับแอร์บงแอร์แบ็กอันนี้มีให้ครบหมดนะทั้งฝั่งคนขับคนนั่งมีให้ครบหมดแล้วนะครับในเก๊ะนี่นะฮะโอ้โหอุปกรณ์นี่ไม่ค่อยไม่มีอะไรเลยโล่งๆนะครับนี่ก็ไปหาอะไรมาใส่เอาแล้วกันนะครับผมสภาพก็ได้อย่างที่เห็นอย่างนี้เลยลูกค้ากริบกริบนะครับคันนี้รถสวยเดิมนะครับประวัติศูนย์แน่นอนนะครับเล่มไม่เคยมีชำรุดสูญหายพร้อมจัดพร้อมโอนให้ลูกค้าได้ทุกเมื่อเลยนะครับเดี๋ยวส่วนต่อมานะเดี๋ยวพารับชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะครับว่าจะเจ๋งขนาดไหนครับผม ด้านหน้านะครับเริ่มที่ตัวเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับจาก Toyota เครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับหรือว่า หนึ่งจุดห้า เนี่ยตามชื่อรุ่นเลยนะฮะและที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ยสังเกตหัวน็อตสังเกตรอย mark สีแต้มสีได้เลยลูกค้านะครับไม่เคยมีถอดแกะงัดแงะนะครับผมดูด้านลงด้านล่างให้ครบไปเลยนะครับได้เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับทุกอย่างยังดูสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับผมเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เอ บี เอส รุ่นนี้มีแล้วนะจะอยู่ลึกหน่อยอยู่ตรงนี้นะครับนี่จะอยู่หลังแบตเตอรี่นะครับ เอ บี เอส มีครบถ้วนแล้วคันนี้ลูกค้าได้แบตใหม่ๆปีใหม่ๆไปเลยนี่แบตปีนี้เลยเพิ่งเปลี่ยนมาให้นี่ตายังเป็นสีฟ้าอยู่เลยนะลูกค้าอ่าบอกเลยว่าออกไปนี่ใช้อย่างเดียวนะครับแล้วก็ Vios ตัวนี้ใช้แบตลูกไม่ใหญ่ด้วยอย่างเช่นว่าครบอายุการใช้งานเนี่ยนะครับแบตลูกนึงเนี่ยใช้ลูกเล็กๆก็พอไม่ต้องซื้อลูกใหญ่ สามสี่ พันนะพันกว่าบาทก็เอาอยู่แล้วนะตัวนี้อ่าก็ช่วยประหยัดเงินเรื่องของการ maintenance ได้อีกนะฮะนี่ส่วนต่อมานี่ดูโครงสร้างนะลูกค้าเอาเริ่มที่ตรงฝั่งขวาตัวรถก่อนนี่คือซุ้มโช้คของเขาโครงสร้างต่างๆของตัวรถนะครับฝั่งขวาทั้งหมดดูได้เลยข้างล่างนี่เห็นไหมถ้าเกิดลูกค้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าตัวจะมี number ที่เป็นตัวโฟมตัวรองภายในตัวแก้มรถเนี่ยยังอยู่นะครับถ้าเกิดรถเคยมีชนมาพวกนี้มันจะไม่มีนะอ่าแล้วก็ตัวหัวน็อตนี่ดูเลยทั้งตัวบนตัวล่าง นะครับผมดูฮะสภาพเดิมๆนะต้องชมเจ้าของเก่าเลยนะใช้รถยังไงครับสิบปีนี่ไม่ชนเลยนะครับต้องบอกว่าดูแลรักษารถดีนะครับผมอ่าเนี่ยฮะ แต่ถามว่าเรื่องมีการเคลมมันมีอยู่แล้วนะครับเคลมกันชนหน้ากันชนท้ายถูนู่นถูนี่เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาครับไม่เคยมีใครนะครับต่อให้ขับเก่งขับเซียนแค่ไหนนะครับออกรถป้ายแดงจนถึงเลิกจนถึงขายมือสองเนี่ยต้องมีเคลมกันบ้างแหละนะฮะนะครับเนี่ยว่าเรื่องของตัวถังนี่สำคัญเลยถ้ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนี่เราจะไม่รับเข้ามานะครับผมอ่าเราเน้นแบบสวยเดิมจริงๆอ่าด้านบนเนี่ยดูเลยฝากระโปรงสภาพกริบๆแบบนี้นะฮะฉนวนกันความร้อนนี่ยังดูสมบูรณ์อยู่เลยเพราะเขาเพิ่งเปลี่ยนอันใหม่มาให้นะเพราะว่าพวกนี้อายุการใช้งานของมันเนี่ยสักประมาณสักห้าปีในควรเปลี่ยนแล้วจะเริ่มกันไม่อยู่แล้วเริ่มเป็นขุยแล้วนะอันนี้ได้สภาพใหม่ๆของแท้เบิกศูนย์มาให้ด้วยนี่โลโก้โลโก้นี่นะครับสติ๊กกงสติ๊กเกอร์นี่อยู่ครบหมดนะโลโก้โตโยต้าหน้าฝากระโปรงเนี่ยตอกมาเหมือนข้างหลังเลยเป็นของแท้โตโยต้าทั้งทั้งสิ้นเลยนะครับเท่ากับว่าคันนี้นะครับที่ดูมาบอกเลยนะว่าสวยเดิมไม่แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคันคันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว E รองท็อปนะครับฟรีดาวน์นะครับจะผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทอะกลมๆก็ผ่อนอยู่ ห้าพัน ไม่เกิน ห้าพันหนึ่งร้อย เต็มที่นะครับตัวนี้ที่สำคัญเนี่ยผมแถมฟิล์มให้ด้วยนะสนใจก็โทรมาเลยที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับศูนย์ แปด สามครับ แปด สอง สี่ หก ห้า หก เก้า เบอร์นี้เบอร์เดียว add ไลน์มาเลยเดี๋ยวจัดให้นะหรือว่าใครไม่เชื่อสายตานะว่ามันสวยเดิมจริงหรือเปล่าสภาพมันเหมือนที่เห็นในกล้องหรือเปล่า โทรมานัดวันเวลาเข้ารับชมรถจริงได้เลยอยู่ที่สนุกคานะครับตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะโทรมาเลยนะครับสนใจก็ไว้คุยกันนะครับ add ไลน์มาเลยคันนี้ยังว่างอยู่นะลูกค้าใครหารถเก๋งผ่อนถูกนะบอกเลยว่านี่มาให้ดูแล้วแล้วก็อย่าลืมนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วโอกาสหน้ารถเก๋งถูกจะมาบอกต่อวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ